สมัยก่อนที่ถ้าอายุยังไม่มากมันก็มีสั้นกับเอียง พออายุมากเข้าก็มีสายตายาวผสมขึ้นมานิดหน่อย เขาดูความเหมาะสมให้เข้ากับสายตาผมหาเลนส์แบบที่เหมาะสมเข้ากับผมใช้งานได้ครับ คุณโสภณนะครับ เป็นนักธุรกิจนะฮะนำสินค้าเข้าจากต่างประเทศครับ ผมได้เป็นลูกค้าของ ร้านหอแว่นนะครับตั้งแต่ปี 2550 อะครับ ก็ประมาณ 16 ปี สมัยก่อนที่ถ้าอายุยังไม่มากมันก็มีสั้นกับเอียง พออายุมากเข้าก็มีสายตายาวผสมขึ้นมานิดหน่อย เขาดูความเหมาะสมให้เขาว่าสายตาผมว่าผมใช้ดูใกล้ดูไกลยังไงมากกว่ากัน เขาจะหาเลนส์แบบที่เหมาะสมเข้ากับผมใช้งานได้ครับ สิ่งที่ประทับใจก็คือ วัดเลนส์คมชัดดี ก็เหมาะสมกับสายตาเราดีแล้วเราใส่ดูแล้วได้ชัดเจนดี การบริการก็ดีมาทุกครั้งก็ให้คุณรุตเนี่ยเขาปรับทุกครั้งก็ยิ้มแย้มดี บริการได้ดีประทับใจครับ แล้วก็มีสินค้าใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ราคาก็ประทับใจดี เพราะราคาก็เหมาะสมพอสมควร พนักงานดีครับ ดีใช้ได้ดี อัธยาศัยดี ยิ้มแย้มดี แล้วก็บริการก็สุภาพดี ก็เลยเป็นลูกค้าเขาตลอดมา ก็อยากฝากถึงหอแว่นว่าถ้าใครอยากจะตัดแว่นอะไรนะครับ ก็มาที่หอแว่นดูเขาก็บริการ น่าประทับใจดีครับ